มิวค่ะพูดถึงงานวันนี้ 75 ปีเซ็นทรัลหน่อยเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะวันนี้เป็นงานครบรอบ 75 ปีเซ็นทรัลนะคะ ก็เป็นห้างที่มอบแต่ความสุขให้กับคนที่มาเดินนะคะรวมถึงมิวเองด้วยที่แบบตั้งแต่เกิดมาคือมีห้างเซ็นทรัลอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะแล้วก็ มิวเองก็ผูกพันกับเซ็นทรัลมากค่ะก็คือมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นมากับเพื่อนนะคะจนแบบแต่งงานมาเดทมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมาที่ห้างเซ็นทรัลถือว่าเป็น ห้างที่ให้ความสุขกับมิวทุกครั้งที่มิวมาค่ะ
วันนี้ก็เลยมาธีมชุดสีแดงเข้ากับพรมเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้านึกถึงแบบเซ็นทรัลต้องนึกถึงสีแดงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาในชุดสีแดงเลยค่ะ
เชิญชวนค่ะช็อปหน่อยค่ะ
ค่ะก็ค่ะชอบนะคะที่เป็นลูกค้าเซ็นทรัลนะคะ ก็มาเซ็นทรัลนะคะ ตอนนี้นะคะ 75 ปีนะคะ ก็เชื่อว่าเขามีโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็เซ็นทรัลก็จะมีของแบบที่นำสมัยแล้วก็ของใหม่ๆมาตลอดนะคะ ก็ มาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะที่ห้างเซ็นทรัลค่ะ
อ่า
ถามถึงน้องมารินหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ
ตอนนี้1 ปี 1 ปี 1 เดือนค่ะ
อ่า
ยังเห่ออยู่ไหมตอนนี้ โหตลอดเวลา
เออ
แบบ ก่อนหน้าที่จะมีลูกใช่ไหมคะ เราก็จะแบบได้ยินคนบอกว่าเวลามีลูกจะหลงลูกมาก
อืม
เราก็ฟังแล้วเราก็หรอแต่พอแบบมีหลงจริงด้วย
อืม เป็นจริง มันหลงขนาดไหนมิวค่ะหมายความว่าแบบห่างเขาไม่ได้หรอ
เราทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ทำอะไรก็น่ารักไปหมดแค่แบบเขาลืมตามมามองเราก็น่ารักแล้วอะหรือแบบบางทีเดินเดินเดินหกล้มก็น่ารัก
เออ <laughs>
คือน่ารักไปหมดเลยอะกินข้าวหรืออะไรเงี้ยน่ารักแบบกลายเป็นแบบติดลูกไปโดยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบจะเป็นแบบนี้ได้
เออ อย่างเวลาออกมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วต้องห่างลูกเงี้ยมันจะต้องแบบนานไหมกว่าจะแบบว่าแม่จะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ถ้าเกิดตอนออกจากบ้านนะคะ แล้วลูกตื่นอยู่อะล่ำลากันนานมาก
เออ
แล้วตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะเขาก็อยากจะออก มากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
บางทีก็ต้องแบบพาเดินออกไปส่งข้างหน้า แล้วก็แบบพากลับเข้าไปบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วอย่างที่ตอนไปเสียมเรียบที่ไป3-4 วันอันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยต้องวิดีโอคอลตลอดเวลา
ใช่ วิดีโอคอลตลอดค่ะก็ไปฝาก มารินไปฝากบ้านคุณอาคุณยายค่ะคือพ่อแม่ของมิวก็บ้านนั้นก็คือจะมีความสุขไปเลยจนแบบว่าเราไปเที่ยวกลับมาเขาก็แบบ
อา เออ
ไม่อยากคืน
ยังไม่อยากคืน
เออ
ใช่ไม่อยากคืน
พี่มิวห่างลูกสุดกี่วันคะนานสุด
อันนี้
3 คืนนะคะ
อืม
2-3 คืน
เออ
โอ้
ใช่ก็
อันนี้
ดูกล้องวงจรปิดตลอด
โอ้โฮ อยู่ในสายตาตลอดเวลา
ในสายตาตลอดเวลาแล้วก็เวลาไปอยู่กับบ้านคุณตาคุณยายใช่ไหมคะก็เขาก็จะถ่ายวิดีโอมาแบบอัปเดตตลอดเวลา
ตอนนี้มือถือเมมเต็มหรือยังคะ
รูปแบบเป็นแสนรูป <laughs> เยอะมากเราไม่กล้าลบด้วย
เออ
เออ
คือเรารู้สึกว่าทุกรูปเขาแบบน่ารักไปหมดเลยบางทีลูกหลับตาแบบอะไรเงี้ยก็ยังน่ารัก
เออ เออ
คือเรียกว่าแบบถ่ายจับมือถือถ่ายได้ตลอดเวลาทุก moment
ใช่ใช่ใช่ถ่ายเยอะมากเลยค่ะถ่ายตลอดเวลา
เขาสู้กล้องไหมครับพี่มิว
สู้อยู่นะ
เล่นกล้องเก่งไหม
เรารู้สึกว่าเขาก็เล่นกล้องอยู่นะอาจจะด้วยความที่แบบว่าเวลาเราถ่ายเราอาจจะแบบเซลฟี่อะไรเงี้ยเขาได้เห็นหน้าตัวเองเขาก็จะแบบมอง
เออ
มิวเอง
แล้วตอนนี้แบบเขาวิ่งเก่งไหมต้องวิ่งไล่จับกันขนาดไหนตอนนี้
อะไรนะคะ
ต้องวิ่งไล่จับเขาขนาดไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้เดินเก่งมากๆเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องตามประกบเลยอ่ะเพราะว่าแบบกำลังซนแล้วก็กำลังเดินเก่งคิดว่าตัวเองแบบคิดว่าตัวเองเดินเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็จะแบบปีนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ต้องแบบตามประกบตลอดเวลาห้ามคลาดสายตาเลย
เออ อา แสด แสดงว่า happy ขนาดนี้ก็คือคนที่สองก็คืออีกไม่นานอะเนาะ
ก็เดี๋ยวต้องมาค่ะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
อุ๊ย
ต้องมา
ก็เดี๋ยวกำลังแบบ คุยกับพี่เซนอยู่ค่ะว่าจะแบบเว้นกันกี่ปีดีถึงจะแบบ
เออ
อะไรเห็นล่าสุดเหมือนแซวลูกตัวเองว่าผมน้องยังไม่มา
ใช่
ยังไงเอ่ย
เหมือนแม่ผมน้องมาช้า
อา
แล้วก็คุณแม่มิวก็บอกว่ามิวก็มาช้าเหมือนกัน มิวตอนแบบตอนเกิดมาก็คือหัวล้านเอา
อ๋อ เออ
แล้วผมขึ้นช้าด้วยค่ะแล้วก็คุยกับหลายๆคนก็บอกว่าขึ้นช้าเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมาแบบมาแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา
เราได้ใช้แบบว่าสมุนไพรไหมคะสมุนไพรอย่างดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ย เคยอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ต้องไปทำอะไรมาเดี๋ยวมันมาเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมาเอง
เออ
แต่เราก็ไม่
ไม่ต้องไปห่วง
ได้หน่อยใช่ไหมว่าผมลูกเรามาช้าเลย
ไม่น้อยนะแต่ว่า เราก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมา
เออ
แรกๆเราก็ว่าเออมันก็ดีนะแบบพอเป็นแบบเป็น baby แล้วยังไม่มีผมมันก็ดูแบบเป็น baby น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยบอกไปแล้วผมยังไม่มาเลยนะลูก
น่ารักดีเออ
ตอนนี้ซื้อที่คาดผมซื้อกิฟอะไรรอรู้ไหม
ซื้อวิกซื้ออะไร
รอแล้ว
รอแล้ว
ยัง
น้องกิฟเนี่ยซื้อรอแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใจ ทีเนี้ยมันยังมีคนที่ทักผิดว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมอ่ะมันมีคนที่ทักว่าเป็นเด็กผู้ชายไหมพอ
อะไรนะคะ ก็มีบ้างค่ะบางทีแบบคนก็มาถามว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเราก็ติดโบแล้วนะเขาก็ยังถามอยู่
เออ เออโอเค
อะอย่างคนที่สองก็จะต้องเป็นภายในปีหน้าไหมหรือยังไงต้องดูแบบดูเขาเรียกว่าดูลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันแต่ง เออ
ก็คิดว่าอาจจะ ดูนะคะ เพื่อแบบเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยดูว่าแบบควรจะมีปีไหนดีที่จะแบบเหมาะสมกับครอบครัวเราอะไรแบบนี้
แสดงว่าก็ดู ดูทุกมิติเลยถูกไหมคะนอกจากทางดูทุกมิติเลยทั้งการแพทย์การทำงานเราแล้วก็ดวงด้วย
อะไรนะ ใช่ก็ดูแบบ คือเป็นพื้นฐานเอาไว้แล้วเราก็ดูตาม
เออ
ความพร้อมของเราอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
อา
มิวจ๋าด้วยความ
อยากเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งไหมหรือว่าอยากจะได้ผู้ชาย
มิวอ่ะพอมิวมีลูกสาวแล้วก็ติดใจลูกสาวมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วอีกคนนึงแบบไม่ติดเลยแบบ
เออ
ชายก็ได้หญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้หมด
มิวจ๋าด้วยความที่เป็นคนบันเทิงชาวนงชาวเน็ตมาช่วยเลี้ยงลูกบ้างไหม
ก็น่าจะมีแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยบ้างมากกว่าค่ะแต่ไม่ได้แบบว่า มาแบบ มาช่วยเลี้ยงขนาดนั้นแต่อาจจะแบบมีแนะนำว่าลองทำแบบนี้ดูไหมแบบนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีแนะนำแบบในมุมมองที่แบบ
พอแล้วนะ
รู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคมีบ้าง
เอาวันเกิดลูก
ก็ไม่นะปกติแล้วเราอ่านแล้วเราก็บางทีเราก็ได้ก็มาปรับใช้แบบมันก็
ปีนึงเลยอ่ะ
work หรืออะไร
ตอนวันเกิด
มิว วันเกิดน้องหนึ่งขวบมีอะไรพิเศษไหมคะปีนี้
น้องหนึ่งขวบ
ปลาหมึกไงเขาลุ้นปลาหมึกไง
อะไรนะ เรา <laughs> เออ
ปลาหมึก
มีอะไรพิเศษไหมหรอ ก็จัดงานวันเกิดให้เขาพร้อมกับมิวเลยอะค่ะ
เออ
เพราะว่าอยู่เดือนกันยายนเหมือนกันแล้วก็ปกติเป็นคนไม่จัดวันเกิดเลยมิว
อืม
เพราะว่ารู้สึกแบบเขินที่ตัวเองจะต้องเป็นแบบเป็นเจ้าภาพเขาเรียกว่าเจ้างานใช่ปะเจ้างาน
เออ เออ
ใช่แล้วว่าปีนี้ก็เหมือนแบบขวบหนึ่งแล้วก็คงแบบจัดให้เขาหน่อยละกันก็คงแบบจัดแค่ขวบหนึ่งนั่นแหละ หลังจากนั้นก็คงไม่ได้จัดอะไรขนาดนี้
เออ
มีของขวัญใหญ่ๆอะไรให้เขาไหมคะ
ละ ของขวัญเหรอไม่มีค่ะ
เออปู่ย่าเปย์หนักไหมคะ
อะไรนะคะ
ปู่ย่าตายายเปย์หนักไหมคะ
ปู่ย่าตายายเปทองเปเพชร
ก็มีบ้างมีให้แบบของขวัญแบบเหมือนเขาเรียกว่ารับขวัญ
รับขวาน
รับขวัญหลาน โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตจ้ะ
จ๋าขอแป๊บนึงนะ
Welcome to Star Society.